สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิว กับข้าวอร่อยมากค่ะ เป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ อันนี้เป็นจะมี กุนเชียงด้วยนะคะ ชื่อร้านว่าเขียงนะคะ เขียงนี่คือเป็น สาขาย่อยของตำมั่วนะคะ แล้วก็ เหมียวสั่งผ่าน แอปพลิเคชัน Grab นะคะ บอกเลยเลยว่า ปริมาณอาหารเยอะมากค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย อย่าลืมลองชิมกันนะคะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูเนาะ อ่า ตรงนี้เราจะเห็นโลโก้ตำมั่วนะคะ อันนี้เป็นสาขาที่เมืองทองนะคะ นี่ค่ะ เขียงนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะในแอปพลิเคชัน Grab Food นะคะ แล้วท่านจะติดใจนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ แนะนำเลยค่ะ